เธอ ฉันจอดรอรถไฟอีกแล้ว มาดูซิว่าฉันจะเจอรถไฟมาทางซ้ายหรือมาทางขวานะ จุดตัดที่ 2 อำเภอปากช่องเหมือนเดิม ไปดูรถไฟเขาจะมาฝั่งไหน ซ้ายหรือขวา นี่นะ เขียนว่าจุดตัดที่ 2 อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมานะคะ ลุ้นกัน มาฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวา มาแล้วทุกคน มาทางซ้าย มุ่งหน้า น่าจะไปกรุงเทพนะ น่าจะไปกรุงเทพมหานคร จ้ะ ไปฝั่งนี้นะคะทุกคน โอ้ ขบวนยาวมาก ทุกคน ขบวนยาวจริงๆ ดู ยาวมากๆ หมดแล้ว ไปแล้ว บ๊ายบายรถไฟ บ๊ายบาย บาย